สวัสดีจ้า วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะ พามาเที่ยวเอ่อเมืองอัมสเตอร์ดัมจ้า อันนี้ก็เป็นรถเทมนะคะ นี่นะคะ เมืองหลวงนะคะ เมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมจ้า เนี่ยค่ะ พี่น้องรถจักรยานก็เยอะนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นคลองน้ำนะคะ คลองน้ำเยอะมากเลยค่ะ อยู่รอบเมืองอัมสเตอร์ดัมเลยนะคะ อยู่ในเมืองเลยค่ะ พี่น้อง คลองน้ำเยอะมากนะคะ รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ พี่น้อง ให้ภาพบรรยายนะคะ สวยงามจ้า วันที่ไม่มีแสงแดดจ้ะพี่น้องไม่มีแสงแดดเลยจ้ะวันนี้จ้ะอากาศเย็นจ้ะ นี่นะคะ พี่น้อง บ้านเขาสะอาดนะคะ มองไปทางไหนก็สะอาดค่ะ พี่น้อง ไม่มีขยะไม่มีอะไรเลยนะคะ บ้านเขานะคะ เนี่ยค่ะ พี่น้อง อันนี้เป็นเมืองหลวงนะคะ เมืองหลวงเลยค่ะ ส่วนมากผู้คนก็จะปั่นจักรยานมานะคะ มาในเมืองหลวงนะคะ พี่น้อง เขาจะไม่ใช้รถยนต์นะคะ น้อยค่ะ รถยนต์มีน้อยนะคะ ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าน้อยคนค่ะที่ว่าเอ่อจะขับรถยนต์มานะคะ พี่น้องส่วนมากเขาจะนั่งรถรางแล้วก็เอ่อปั่นจักรยานมากันนะคะ พี่น้อง ปั่นจักรยานมากันจ้า Nada กับป๊าป๊าก็ปั่นจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานมาจอดไว้ละค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง ผู้คนก็จะเดินไปเดินมาอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เดินมาซื้อของ มันเป็นห้างมีห้างเยอะค่ะ พี่น้อง เป็นเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ พี่น้อง รถนี้ก็จะวิ่งทั้งวันนะคะ วิ่งทั้งวันเลยค่ะ นี่นะคะ เมืองหลวงประเทศเขานะคะ พี่น้อง ประเทศเรากรุงเทพนี่โอ้ยรถเยอะมากค่ะ พี่น้อง บ้านเราเนาะรถเยอะจ้ะ มาดูเมืองหลวงประเทศเขานะคะ พี่น้อง รถยนต์แทบจะไม่มีวิ่งเลยนะจ๊ะพี่น้อง นั่นนะคะนู้นนะคะ มีอยู่คันนึงนะคะ รถยนต์จ้ะ รถยนต์มีน้อยจ้ะพี่น้อง เว้นแต่คนที่ว่า เอ่อ ต้องใช้รถยนต์จริงๆ ถึงจะใช้ใช้รถเข้ามาในเมืองหลวงนะคะ พี่น้อง เมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะ นั่นนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นร้านขายขนมหวานนะคะ พี่น้องดูสีสันนะคะ สีสันขนมหวานจ้า นั่นนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ พี่น้อง อันนี้อยู่กลางเมืองหลวงเลยจ้า Nada พูดไปก็เสียงจะสั่นๆหน่อยนะคะ พี่น้องเพราะอากาศเย็นจ้า มันเย็นนะคะ นี่นะคะ พี่น้องสวยงามจ้า นี่ Nada ก็เดินไปถ่ายรูปนะคะ ไปถ่ายรูปจ้า มันสวยค่ะพี่น้อง แล้วก็ไม่มีแสงแดดนะจ๊ะ ไม่มีแสงแดดเลยจ้า วันที่ไม่มีแสงแดดนะจ๊ะ ผู้คนก็จะพายเรือนะคะ พี่น้อง นั่งเรือท่องเที่ยวกันนะคะ พี่น้อง อันนี้จะเป็นพวกนักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้จ้ะ นี่นะจ๊ะพี่น้อง นั่งนั่งเรือเที่ยวรอบเมืองนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันจะเป็นคลองเป็นอะไรไปไปถึงกันหมดอะไรแบบนี้นะคะ ในเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะ พี่น้อง นี่ดอกไม้นี่ Nada ชอบมากค่ะสีแดง เป็น Nada บอกว่าดอกไม้คนแก่วะ <laughs> แกก็ช่างพูดไปนะคะพี่น้อง โอ้ย Nada ก็ขำแกนะคะ พี่น้อง อันนี้ค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง หลบจักรยานให้ดีนะคะ พี่น้อง จักรยานเยอะมากค่ะ นู่นนะคะพี่น้อง บ้านเราถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีนะคะ พี่น้องเป็นเอ่อเอ่อปั่นจักรยานในกรุงเทพอะไรแบบนี้น่าจะดีนะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ มาดูบ้านเมืองเขานะคะ พี่น้อง รถก็ไม่ติดนะคะ รถก็ไม่ติดนะคะ ฝุ่นอะไรก็ไม่มีนะคะ พี่น้อง นี่นะคะบรรยากาศดีดีค่ะ พี่น้อง บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ผู้คนก็จะเดินเที่ยวกันนะคะพี่น้อง จากประเทศโน้นประเทศนี้ก็จะมาที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ นั่นนะคะพี่น้อง เดินไปเดินมากันนะคะ คนก็เดินเที่ยวกันนะคะพี่น้อง อากาศมันดีเนาะ อากาศดีค่ะ รถยนต์ก็ไม่ติดนะคะ พี่น้อง รถก็ไม่ติดค่ะ เมืองหลวงนะคะ ขนาดเป็นเมืองหลวงเขาอะค่ะ พี่น้อง นั่นนะคะ รถยนต์ก็มีบ้างแต่น้อยมากค่ะพี่น้องไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเลยก็ว่าได้นะคะพี่น้องรถยนต์นะคะ ส่วนมากจะเป็นรถตำรวจอะไรแบบนี้นะคะที่วิ่งผ่านไปผ่านมานะคะพี่น้อง รถตำรวจหรือว่า รถทางราชการรถทหารอะไรแบบนี้นะจ๊ะแต่ว่าถ้าเป็น ประชาชนของเขาเขาจะไม่ค่อยขับรถเข้ามาในเมืองหลวงนะคะพี่น้อง ส่วนมากจะใช้รถจักรยานนะคะ ใช้รถจักรยานใช้รถเครื่องบ้างอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะคะพี่น้องสวยงามจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะพี่น้องเป็นโรงแรมค่ะเนี่ยค่ะโรงแรมในแม่น้ำนะคะ นู่นนะคะ คนก็ นั่งเรือนะคะนั่งเรือ ชมเมืองไปเนี่ยรอบๆเมืองอัมสเตอร์ดัมมาจ้ะ อันนี้เป็นโรงแรมจ้ะพี่น้อง เป็นโรงแรมเก่าแก่นะคะ นี่นะคะพี่น้อง ในเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมเลยนะคะ วิวทิวทัศน์สุดยอดสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยสุดยอดจ้า นั่นนะคะ นี่รถเครื่องก็มีนะคะรถเครื่องค่ะ เอามาจอดแล้วก็ต้องใส่โซ่ล่ามโซ่สองสามชั้นนะคะพี่น้องถ้าไม่ล่ามไม่ล่ามโซ่ไม่อะไรนี่หายค่ะพี่น้องหายค่ะ อันนู้นก็จะเป็น ร้านขายหัวดอกทิวลิปนะคะ ดอกทิวลิปหรือว่าดอกไม้อะไรพวกนี้นะคะเขาจะใช้หัวมันปลูกนะคะพี่น้อง นี่นะคะหัวดอกทิวลิปนะคะหัวดอกทิวลิปหัว ดอกไม้นะคะพี่น้อง นี่จ้า ร้านขายดอกไม้จ้า ที่นี้ส่วนมากดอกไม้เขาจะใช้หัวหัวมันปลูกค่ะพี่น้องเนี่ยเป็นหัวนะคะเป็นหัวใช้ปลูกนะคะ นี่นะคะพี่น้อง เยอะมากค่ะ ร้านยาวไปทางนู้นเลยค่ะพี่น้อง พามาชมร้านหัวดอกทิวลิปนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้องเป็นดอกทิวลิปนะคะเป็นหัวค่ะ เขาจะใส่ถุงอะไรไว้แบบนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้ซื้อไปปลูกบ้านเราไม่ขึ้นหรอกค่ะ Nada เคยเอาไปนะคะพี่น้องมันไม่ขึ้นค่ะบ้านเรามัน อากาศมันร้อนนะจ๊ะพี่น้องก็เลยไม่ขึ้นนะคะ Nada ซื้อเอ่อไปหว่านก็ไม่ขึ้นพี่น้องซื้อหัวไปปลูกก็ไม่ขึ้นนะคะไม่ขึ้นค่ะ อากาศมันผิดกันนะคะพี่น้องดอกไม้พวกนี้จะชอบอากาศเย็นนะคะ นี่นะคะพี่น้องรับชมไปกันนะจ้า รับชมไปด้วยกันนะคะ Nada ก็สะออนดอกไม้นะจ๊ะพี่น้องชอบค่ะ มาอยู่ที่บ้านแฟน Nada จะไม่ปลูกดอกไม้นะคะเพราะว่า ไม่กี่เดือน Nada ก็จะกลับแล้วแฟน Nada ก็จะไปเมืองไทยแล้วก็จะไม่มีใครดูแลอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง ก็เลยไม่อยากจะปลูกอะไรอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ก็มีบ้างต้นไม้นะคะแต่ว่าก็ไม่เยอะนะคะ นี่นะคะเป็นหัวค่ะพี่น้อง อันนี้ตลาดตลาดดอกไม้เขาเรียกว่าตลาดดอกไม้นะคะตลาดดอกไม้จ้า เขาขายพันดอกไม้อะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเป็นหัวอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ดอกไม้หลากหลายดีไซน์นะคะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้ะพี่น้อง นี่นะคะเป็นหัวมันนะคะหัวนะคะเห็นขาวๆนะคะ ที่เห็นแขวนๆน่ะเขาจะใส่ถุงพลาสติกนะคะพี่น้องแล้วก็จะขายนะคะเขาจะขายเป็นชุดชุด กี่ยูโรกี่ยูโรอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง นั่นนะคะ Nada ก็เพลินนะคะดูเอ่อรับชมหัวดอกไม้ไปบ้างดูอะไรไปบ้างอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง ก็ได้เดินออกกำลังกายไปในตัวด้วยจ้ะเพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะพี่น้อง ไม่มีแสงแดดเลยนะคะไม่มีแสงแดดเลยจ้า นี่นะคะพี่น้อง พาชมตลาดดอกไม้นะคะตลาดเขาขายเอ่อ พันดอกไม้อะไรแบบนี้นะจ้า นี่นะคะพี่น้อง ร้านเยอะมากค่ะ ร้านยาวไปทางนู้นเลยค่ะพี่น้อง คนที่มาเที่ยวเขาจะซื้อกลับไปนะคะ ทางยุโรปอะไรถ้าว่ามาจากประเทศเอ่อเยอรมันมาจากทางสวีเดนอะไรแบบนี้นะคะเขาก็จะซื้อไปปลูกกันนะคะพี่น้อง หรือว่าคนมาจากประเทศไหนที่ว่าอากาศเย็นๆอะไรแบบนี้เขาก็จะซื้อไปปลูกนะคะแต่สำหรับบ้านเราเมืองไทยนะคะพี่น้องคงจะไม่อยู่นะคะ อันนี้ Nada เห็นที่เมืองไทยบ้านเราก็มีนะคะพี่น้อง Nada ก็อยากจะซื้อไปปลูกเหมือนกันนะคะอันนี้ค่ะ เดี๋ยว Nada ลองจะลองซื้อไปสักสองสาม หัวนะคะเอาไปปลูกดูค่ะพี่น้องว่ามันจะขึ้นไหมนะ น่าจะขึ้นนะคะมันเป็นเหมือนว่านเขาเรียกว่านสีทิศหรือลูกหรือดอกอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง Nada ก็ เรียกไม่ถูกนะคะ ดอกไม้ก็เยอะนะคะหลากหลายพันสายพันธุ์นะคะ นี่นะคะ แต่เมืองไทย Nada เห็นเขาขายต้นหนึ่งสี่ร้อยกว่าบาทนะคะพี่น้องสี่ร้อยห้าร้อยนะคะตามตลาดนัดนะคะ นี่นะคะ อืมอันนี้ก็ Nada เดินมาอีกที่หนึ่งนะคะเป็นในเมืองหลวงเหมือนกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดินจนเหนื่อยค่ะพี่น้องเพราะว่ามันกว้างนะคะกว้างมากค่ะ จักรยานเราปั่นมาเราก็ต้องเอามาจอดไว้นะคะพี่น้องเพราะว่าเราปั่นจักรยานไม่ได้นะคะเพราะว่าผู้คนเดินมาอะไรแบบนี้ค่ะผู้คนเดินกันขวักไขว่นะคะ แล้วก็ไม่สามารถปั่นจักรยานได้เอารถมาจักรยานมาจอด แล้วก็เดินเอาค่ะพี่น้อง เนี่ย เนี่ยค่ะทุกคนก็จะเดินกันแบบนี้นะคะพี่น้อง เมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะประเทศเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ Nada ก็พาพี่น้องมาเที่ยวนะคะ มารับชมกันนะคะพี่น้อง ได้มาเห็นบ้านเมืองเขานะคะสะอาดค่ะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง คนเดินไปซื้อของซื้อ ไอ้นู่นไอ้นี้กันนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะ ร้านกาแฟก็เยอะค่ะร้านกาแฟร้านอาหารมีทุกอย่างค่ะพี่น้อง นี่นะคะ Nada ก็พาพี่น้องมาเที่ยวนะคะพาพี่น้องมาเที่ยวจ้า นี่นะคะพี่น้อง ถนนโล่งไปเลยนะคะไม่ค่อยมีรถจ้า เนี่ยจ้า แล้วก็ จะเดินไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะมีเรือมาอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง เรือสามารถวิ่งได้รอบเมืองอัมสเตอร์ดัมเลยนะคะเพราะว่า มีมีคลองน้ำนะคะเป็นคลองน้ำนะคะพี่น้องน้ำจืดนะคะไม่ใช่น้ำทะเลจ้ะ รอบอวิ่งได้รอบเมืองเลยค่ะพี่น้อง คนก็นั่ง นั่งเรือชมชมเมืองกันนะคะ นั่งเรือชมเมืองอัมสเตอร์ดัมกันนะคะพี่น้อง นั่นนะคะ ถ้าพูดถึงประเทศเขาน่าอยู่นะคะพี่น้องบรรยากาศอะไรก็ดีนะคะ รถก็ไม่ติดนะคะในเมืองหลวงนะคะ ประเทศไทยเราลองไปนะคะพี่น้องรถติดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะพี่น้องในแม่น้ำจ้าเนี่ยจ้ะพี่น้องก็ขายเครื่องดื่มอะไรพวกนี้จ้ะ เดี๋ยว Nada ก็จะเดินลงไปถ่ายรูปนะคะพี่น้องนี่นะคะ เป็นร้านกาแฟนะคะอยู่ในแม่น้ำนะคะพี่น้อง เขาขายเครื่องดื่มอะไรพวกนี้นะจ้านี่นะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะมีเรือไว้บริการนะคะถ้าใครจะขึ้นเรือชมเมืองอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง นี่นะคะ บรรยากาศนี่คือว่าสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง แสงแดดก็ไม่มีค่ะวันนี้จ้า Nada ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามจ้าขอบคุณค่ะ